โรงเรียนคลองกระทุ่มราษฎร์อุทิศ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 1 ตั้งอยู่เลขที่ 360 หมู่ 5 ตำบลสำโรงเหนือ อำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ 10270 มีเขตพื้นที่บริการในท้องที่หมู่ 4 หมู่ 5 หมู่ 9 ตำบลสำโรงเหนือ และหมู่ 1 หมู่ 2 ตำบลเทพารักษ์ อำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ นักเรียนส่วนใหญ่ย้ายตามผู้ปกครอง ผู้ปกครองส่วนใหญ่ประกอบอาชีพรับจ้างในโรงงาน รับจ้างทั่วไป หรือค้าขาย ปัจจุบันทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัย ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2568 มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น 429 คน ผู้บริหาร 2 คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา 23 คน พันธกิจ 1. พัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาปฐมวัย และมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. พัฒนานักเรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม รักความเป็นไทย 3. พัฒนานักเรียนให้มีทักษะการคิด ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปรับตัวให้อยู่ในศตวรรษที่ 21 อย่างรู้เท่าทัน และมีความสุข 4. จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อให้มีทักษะชีวิต ปราศจากอบายมุขและสิ่งเสพติด เป็นโรงเรียนสีขาว 5. ประสานความร่วมมือกับผู้นำท้องถิ่นในการจัดการศึกษา ส่งเสริมพัฒนาทักษะการคิด ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 6. ส่งเสริมและพัฒนาครูให้มีความรู้ ความสามารถ จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอน สนองตามความถนัด ความสนใจของผู้เรียน วัดผลประเมินผลตามสภาพจริง 7. ปรับปรุงบรรยากาศ พัฒนาสภาพแวดล้อมให้เป็นแหล่งเรียนรู้ สะอาด สวยงาม น่าอยู่ น่าเรียน ปลอดภัยจากสารเสพติด 8. ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ภาษาวัฒนธรรม ประเทศสมาชิกประชาคมอาเซียน และเรียนรู้สู่สากล วิสัยทัศน์โรงเรียน ในปี 2566 โรงเรียนคลองกระทุ่มราษฎร์อุทิศ พัฒนาคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐาน สืบสานความเป็นไทย รวมใจพัฒนาทักษะการคิด ปลอดสารเสพติด ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมเพรียงจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน อัตลักษณ์โรงเรียน ผู้บริหาร ครู นักเรียน มีความสามัคคี มีระเบียบวินัย มีความพอเพียง เอกลักษณ์โรงเรียน โรงเรียนส่งเสริมการคิด ปลอดสารเสพติด เป็นมิตรสิ่งแวดล้อม ศักยภาพและความพร้อมของโรงเรียน โรงเรียนคลองกระทุ่มราษฎร์อุทิศ ซึ่งเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ มีภูมิทัศน์ร่มรื่น สะอาด และมีความปลอดภัยสูง มีแหล่งเรียนรู้ และทรัพยากรบุคคลที่มีความเชี่ยวชาญ ในสาขาวิชาชีพต่างๆ ที่เอื้ออำนวยต่อการศึกษาค้นคว้า และพัฒนาทักษะด้านอาชีพของนักเรียน ด้านอาคารสถานที่ และทัศนูปกรณ์โรงเรียน มีอาคารเรียนสำหรับการจัดการเรียนการสอน และการทำปฏิบัติการ ได้แก่ อาคาร 1 จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล และชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 อาคาร 2 จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และห้องสำนักงาน อาคาร 3 หรืออาคารทำดีเพื่อพ่อ จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และมีห้องปฏิบัติการ ห้องประชุม มีห้องเรียนที่มีความพร้อม ทันสมัย มีห้องปฏิบัติการที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และฝึกทักษะของนักเรียน ครบทุกภาษาวิชา มีห้องสืบค้น และผลิตผลงานวิจัย และนวัตกรรม เช่น ห้องสมุด ห้องเรียนแบบ Active Learning ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ ห้องปฏิบัติการทางภาษา ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ หลักสูตรโรงเรียนคลองกระทุ่มราษฎร์อุทิศ ใช้แผนการเรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 มีเป้าหมาย เพื่อให้นักเรียนมีความรู้พื้นฐานที่จำเป็นในการดำเนินชีวิต และทักษะการคิดที่จำเป็นในการดำเนินชีวิต ใช้เทคโนโลยีเพื่อการสื่อสาร และความเข้าใจตนเอง ตลอดจนสังคมตระหนักถึงความเป็นพลโลก ความสำเร็จของโรงเรียน การดำเนินงานโรงเรียน ภายใต้กรอบยุทธศาสตร์การบริหารที่เข้มแข็ง ตลอดจนความร่วมมือและการสนับสนุนของคณะผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง องค์กรและหน่วยงานต่างๆ ทั้งภายนอกและภายในโรงเรียน ส่งผลให้โรงเรียนมีผลงานที่แสดงถึงความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจ ที่เกิดขึ้นกับนักเรียน ครู และบุคลากร ซึ่งเป็นที่ประจักษ์ต่อสังคมอย่างต่อเนื่อง ดังนี้ 1. นักเรียนจบหลักสูตร และเข้าศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ตามความสนใจของนักเรียน ร้อยละ 100
2. นักเรียนมีผลการเรียนเฉลี่ยการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2564 ถึง 2567 มีค่าเฉลี่ยวิชาภาษาไทย และวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มขึ้น และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2564 ถึง 2567 มีค่าเฉลี่ยวิชาภาษาไทย และวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้น รวมถึงมีความสามารถในการอ่านมากขึ้น จากการทดสอบความสามารถด้านการอ่าน RT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียน NT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เพิ่มมากขึ้นในแต่ละปี
3. นักเรียนโรงเรียนคลองกระทุ่มราษฎร์อุทิศ มีอัตลักษณ์ที่โดดเด่น มีความคิดสร้างสรรค์ เป็นผู้นำด้านนวัตกรรม เทคโนโลยี คุณธรรม และสามารถค้นหาตัวตน เพื่อสร้างเป้าหมาย และเลือกอาชีพที่เหมาะสมกับตนเองในอนาคตได้ 4. นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันด้านวิชาการ กีฬา และทักษะด้านอื่น ๆ ซึ่งมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ต่อสังคม ทั้งในระดับประเทศ และระดับนานาชาติอย่างต่อเนื่อง 5. ครูและบุคลากรได้รับการยอมรับ และเป็นบุคคลตัวอย่างของสังคม ที่เป็นผู้นำในด้านการใช้องค์ความรู้ และทักษะในการสร้างนวัตกรรม จากการเรียนการสอนที่หลากหลาย เป็นผู้นำในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ด้วยงานวิจัยเชิงสร้างสรรค์ สมกิตติภูมิของการเป็นครู และบุคลากรโรงเรียนคลองกระทุ่มราษฎร์อุทิศ